มา โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนท่านด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมปานศักดิ์นะอยู่ในหน้าเกมของ <coughs> ช็อกเกอร์เส้าหลินนะท่านผู้ชม มาลุยกันต่อนะครับวันนี้ <coughs> อยู่ในหน้าเกมของ <coughs> boda8 นะครับ จัดหนักๆกันเลยวันนี้นะครับผมแต่ว่าวันนี้ผมเอาทุนมาน้อยนะครับผม ไม่เยอะนะครับเราจะเล่นทุนน้อยกันนะครับก็ตามมีตามเกิดนะท่านผู้ชม ไม่ได้เวอร์วังอลังการแบบแตกจากแสนหลักล้านนะฮะไม่ถึงขนาดนั้นหรอกท่านผู้ชม เล่นก็อย่างที่ว่าที่บอกไปก็ต้องอยู่ความเป็นจริงนะ มันจะแตกเวอร์เกินไปนะที่เป็นหลักแสนหลักล้านนะ โอเควันนี้ก็ ช่วงเวลาเล่นนะครับตอนนี้ก็ ห้าโมงครึ่งนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวช่องPASANK X2 ก็จะลงวันละสองคลิปให้นะครับผม ให้หายเหงาหายคิดถึงละกันนะครับ วันนี้ก็สวัสดีกันวันพฤเออวันพุธด้วยละกันนะครับ วันทำงานนะครับ เล่นไปทำงานไปนะผู้ชม เหลือๆฮะ จะเกลือหรือเปล่า ถือว่าเป็นหนึ่งเกมนะเส้าหลินนะ วันนี้จะใส่สบงทรงพลังให้เราหรือเปล่านะผู้ชม สบงจะลั่นหรือเปล่านะ ต้องเรียกคลิปนี้ว่าเนนคำแล้วแหละ เห็นหัวล้นไม่ได้ฮะ นึกถึงเนนคำนะ เจ้าพ่อแห่งวงการนะ โคตรรวย <laughs> ขอลั่นๆหน่อยละกันนะทุนแค่สาม สามเค นะไม่ใช่ สามเค แบตเตอรี่นะ สามพันนะ สามพันห้า อีกตัวเดียว เอ้ยจอดจอด เออ สวยงามครับผม <sighs> ใจจริงอะอยากได้สี่หมุนนะแต่ไม่ไม่กล้าเสี่ยงนะกลัวไม่ลง เล่นหกหมุนแล้วกันนะมา น้องสองน้องรอง เดี๋ยวค่อยไปแปดหมุนนะถ้าได้สักรอบนึง มาลองดูกัน สบงทรงพลัง <laughs> เน้นคำนะโอ้โหสวย ขอเต็มแผงหน่อยเพื่อนมาดิครับ เอาแล้ว เอาละเว้ย ห้าพันสอง มาครับผม สามหมุน อีกสักรอบดิ มันไม่ใช่แนวของชายนะ โอเค ก็ถือว่าไปต่อได้อยู่นะท่านผู้ชม หกพันกว่าเบ็ดห้าสิบ ก็ถือว่าสบงยังทรงพลังนะยังทำงานได้อยู่ฮะ กำไรตอนนี้มาอยู่ครับ อยู่ที่สองสามพันเดี๋ยวไปต่อ เอาให้มันสุดไปสักหน่อยนะ สักหมื่นนึงยังดีนะผู้ชม สปอนเซอร์สนใจก็ติดต่อมาได้นะผู้ชม ติดต่อมาได้นะผม เอ้ยตัวเดียวตัวเดียว เฮ้ยมาว่ะ โอ้โห แหม วันนี้เข้าดีจัดนะท่านผู้ชม มาแปดหมุนเลยแล้วกันนะท่านผู้ชม หกหมุนเมื่อกี้มันไม่ลั่นเท่าไหร่นะเบ็ดห้าสิบ ลองแปดหมุนดูครับ เผื่อจะมีโอกาสนะ จะมากจะน้อยก็ถ้าอยู่ที่เกมนะถ้าเกมมันมันเข้ายังไงมันก็แตกนะผู้ชม ถ้าเกมมันไม่จ่ายเล่นยังไงก็จะยี่สิบหมุนสามสิบหมุนก็ไม่มีประโยชน์นะ เหมือนเกมมาแปะครับ เหมือนเกมมาแปะนะที่ที่เล่นนะถึงจะมียี่สิบหมุนก็ตามนะ อุ้ยมาว่ะ ถึงแม้ยี่สิบหมุนคูณยี่สิบถ้ามันไม่เข้ามันไม่จ่ายมันก็มันก็ไม่แตกนะ <coughs> เอ้ยมาโอ้โหมาอีกแล้วครับ เอาว่ะ อุ้ยกำไรสองหมื่น เชี่ยเนาะเนาะ พอเลยครับแบบนี้นะผู้ชมวันหนึ่งกำไรขนาดนี้นะ เล่นไม่ถึงสิบนาทีนะโอ้โหลั่นๆนะฮะ เริ่มเบ็ดน้อยนะครับ โอเคพอเลิกแล้วกันนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะกันนะครับกด subscribe ด้วยนะกันนะครับอยากให้เล่นเกมอะไรขอกันมาครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะผมอยากให้เล่นเกมอะไรก็ขอมาได้เลยวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับโอเค ไปแล้วผมเดี๋ยวพบกันพรุ่งนี้นะวันนี้สวัสดีครับผม